ใครกำลังหารถดีเซลพร้อมใช้ปีใหม่ๆ สภาพดีต้องคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz E-Class E220D W213 AMG Dynamic ด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยปี 2016 รถมือเดียวไมล์100,000เท่านั้น ราคาพิเศษเพียงแค่
1,450,000 บาท
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ ถ้าพูดถึงรถยุโรปเครื่องดีเซลนะ คุณรู้ไหมมีคนทักมาหาผมเยอะมาก แล้วก็ถามว่าอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับดี ซ่อมไม่ยาก มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมว่า 1 รุ่น ทุกคนต้องคิดถึงรุ่นนี้แน่นอนนะครับ คือ Mercedes-Benz E-Class E220D เป็นตัวรุ่นย่อย AMG Dynamic นะครับ หายากเนื่องจากส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยมีคนซื้อตัว AMG Dynamic มันแพงกว่านะครับ ในตลาดส่วนใหญ่นะครับ ถ้าพูดถึง E-Class W213 นะ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะเล่นเป็นตัว E350 นะครับซะเยอะเลย เพราะราคาถูกกว่า ออปชันเยอะกว่านะครับ ไม่ค่อยเห็นดีเซล ผมไม่ได้บอกว่า W213 ตัว Plug-in 350 ไม่น่าเล่นนะครับ จริงๆเป็นรถที่ขับดีมากนะ แรงมากด้วยนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องแลกมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหม คือเนื่องจากว่าตัวรถ Plug-in Hybrid นะครับ มันใช้ Hybrid แล้ว Plug-in เนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ มันถึงเวลาที่ต้องซ่อมครับ พอซ่อมทีนึงต้องบอกว่าบิลแต่ละบิลเนี่ยหนักทั้งนั้นเลย ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ พอประมาณ 5-7 ปีขายทิ้งทำให้ราคามันค่อนข้างตก และผู้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับ รถ Plug-in พวกนี้ออกถูกกว่าจริงนะครับ ขับดีกว่าจริง แต่ point คือเวลาซ่อมบำรุงรักษามันแพงกว่า ดังนั้นรถดีเซลนะครับ เป็นรถที่ดูแลง่าย แล้วก็ประหยัดทำให้ตลาดมือสองเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะกว่านั้นเยอะครับ ถ้าคุณจะหาเล่นมือสองนะ คุณจะสังเกตเลยไงว่ารถ E220D นะครับ ราคาจะแข็งกว่า E350 เยอะ ต่างกันหลายแสน โดยเฉพาะถ้าเป็น AMG AMG มีข้อดีนะ ผมเป็นคนหนึ่งถ้าคุณเลือกซื้อนะ คุณเลือกซื้อ AMG ไปเลยนะครับ ออปชันที่มาจาก AMG อย่างแรกนะ ตัวไฟเป็นไฟนะครับ เป็นตัวไฟท็อปสุด 2 ตัวจอ LED นะ ตัวจอเป็นจอ LED 2 จอนะครับ 12.3 2 จอนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย AMG นะครับ พร้อม Paddle Shift ที่สำคัญอีกอย่างที่ผมว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันเทพมาก ก็คือเครื่องเสียง Burmester ครับเฮ้ยมันดีมากนะซันรูฟ2ตอนนะครับ แล้วก็กันชนหน้าหลังที่เป็น AMG นะ ผมว่ามันหล่อกว่าเยอะ ตัวช่วยในการถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เราอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ แต่บอกเลยว่าช่วยได้เยอะเลย ทั้งนั้นถ้าใครจะซื้อรถนะครับที่ ประหยัดออปชั่นครบราคาจับต้องได้ผมแนะนำว่า E220D นะครับ W203 213 AMG DYNAMIC คันนี้นี่น่าสนใจเลยรถไมล์แสนเดียวมือหนึ่ง4ล้านกว่าตอนนี้เหลือ
1,450,000 บาท
ไมล์แสนเดียวมีประวัติครบนะครับนี่เขาเข้าที่เบนซ์พระราม3เนี่ยเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดนะครับเข้าเช็คศูนย์ได้เลยมีบิลให้เป็นฟ่อนเลยรถแบบนี้เช็คศูนย์ได้อยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับใครสนใจครับ 061-745-6222 ครับอยากได้เบนซ์ประหยัดนะครับโดยเฉพาะอย่างหนึ่งคันนี้เป็นสีน้ำเงิน ทุกคนเห็นรีวิวอาจจะเป็นสีดำนะครับคันนี้เป็นสีน้ำเงินซึ่งสวยมาก ผมว่ามันสวยเลยล้อยางใหม่นะครับล้อเป็นล้อ AMG นะครับพร้อมยางปี 24 ด้วยขับโคตรดีเลยถนนโล่งๆเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับเราจะปรับโหมดก่อน Dynamic นะเราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ปรับเป็นสปอร์ตแล้วนะ พวงมาลัยจะแข็งขึ้นชัดเจนนะครับ เหยียบรถเติมได้ เอาจริงนะ ผมเคยขับทั้ง E350e แล้วก็ 220D นะครับ ผมรู้สึกว่าจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ คือต่างกันตอนต้นครับดีเซลมันอาจจะ ไม่ได้มาไวเหมือนกับรถปลั๊กอินนะครับแต่ความรู้สึกผมอะเหยียบพอโหมดสปอร์ตมันก็หลังติดเบาะเหมือนกันนะ พอโหมดสปอร์ตนะครับความนิ่มก็จะลดลงนะก็จะรู้สึกว่า มันแข็งขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณพอปรับเป็นโหมด comfort นะโหชัดเจนเลย รถมันนิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะนิ่มแบบนิ่มเลยครับ แล้วก็0 ถึง 100เขาเคลมประมาณ8วิกว่าๆนะครับสำหรับรถใหญ่ขนาดนี้ผมว่ามันโอเคนะแต่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับมันทำได้ดีนะ ผมเคยเห็นมีคนรีวิวไว้ 16 ถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแบบซิ่งๆ ประหยัดนี่20บวก20บวกนี่ถือว่าประหยัดมากสำหรับรถไซส์นี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าคุณจะซื้อรถนะผมแนะนำว่าซื้อเป็น AMG แบบนี้หมดเลยดีกว่าครับออปชั่นมีครบสุดทั้งภายในภายนอกนะครับออปชั่นมีครบสวยกว่านะครับและที่สำคัญคือตัวกันชนหน้าหลังเป็น AMG ผมว่าหล่อกว่าเยอะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยสนใจนะครับ 061-745-6222 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
ของตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ E220D W213 นะครับ เป็น AMG DYNAMIC ปี 2016 นะ ตัวท็อปสุดหายากนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้เป็นสีน้ำเงินออก ดำด้วย สวยมากนะครับ แล้วเป็นรถที่ถ้าทุกคนเล่นเครื่องดีเซลจะรู้ว่าเครื่องดีเซลของ Mercedes-Benz นะครับ มันนิ่มนวลแล้วก็ประหยัดมาก ตอนนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องดีเซลไม่ได้ดังเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วเนาะนี่คือเนี่ยสตาร์ทติดแล้วนิ่งมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้จะหายากอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนออกมันจะแพงกว่าและออปชันเยอะกว่าออปชันโคตรเยอะเลย มาดูอย่างแรกนะครับ ไฟนะ ถ้าคุณดูไฟดีๆนะเนี่ยคุณดูไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น Multi Beam LED นะครับนี่จะเห็นชัดเจนเลยเป็น Multi Beam LED ไฟ LED ที่สว่างมากนะครับ และสวยงามมาก แล้วก็ดีไซน์เส้น LED 2 เส้นนี้นะครับ สีน้ำเงินอย่างนี้ถือว่าสวยมาก กันชนหน้านะครับ จะเป็นกันชนหน้าทรง AMG นะ พร้อมกล้องนะครับเนี่ยมีกล้องรอบคันนะครับ เห็นกล้องหน้าใช่ไหม ตัวนี้มีตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย จะมีในเฉพาะตัวท็อปนะครับ คันนี้รถมือเดียวไมล์แสนเดียว รถโคตรสวยเลยนะครับ บอกเลยว่าใครต้องการหาดีเซลเนี่ย คือจริงๆสีน้ำเงินน่ะสวยนะ แล้วเป็นสีเดิมนะครับ คุณดูดิ สีมันเท่ากันทั้งคันเลยนะครับ สวยมากเนี่ยให้ดูนะครับลายเซ็นยังอยู่นะ ทุกอย่างยังเป็นลบยังเป็นในนี่เดิมนะครับ กระจกเดิม
เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ รหัสของเขาเป็น OM 654 นะ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งโคตรประหยัดให้แรงม้าถึง 194 แรงม้านะครับ ที่ 3,400 รอบนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย จริงๆเขาเคลมไว้ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับคือโคตรประหยัดเลยนะ แล้วก็นิ่งมากนะ จริงๆ ถ้าคุณปิดห้องเครื่องนะ จะบอกเลยว่านิ่งมากนะครับ แล้วแรงมากคู่เกียร์มา 9G นะครับ ซึ่ง feeling ผมนะ ผมว่ามันประหยัดมากๆ แล้วก็มันนุ่มนวลมากๆนะครับ อยากจะกดโหมดสปอร์ตก็ถือว่าแรงสั่งได้เลยนะ0ถึง100ประมาณ 9 วินะครับ 8 วิกว่ากับ 9 วินะ
ล้อนะครับ เป็นล้อ AMG 5 ก้านขอบ 19 นะ โช้คล้อนะครับ ช่วงล่างจะเป็น AMG DYNAMIC มานะครับ บอกเลยว่า firm กว่า ขับเร็วๆ นี้จะค่อนข้าง firm นิดนึงนะครับ แต่ด้วยสไตล์ของ Mercedes-Benz น่ะ เอาพูดตรงๆนะ มันดีไซน์ไว้ค่อนข้างนิ่มนวลนะครับ อาจจะไม่หวือหวา firm เท่ากับ BM นะครับ ตัวซีรีส์5เนาะ แค่นี้ก็นุ่มมากๆ แล้วก็ประหยัดมากๆเลยครับ ให้เดินดูรอบคันนะครับ จริงๆตัวรถอ่ะสีสวยงามมากนะ สีสวยเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็สวยฝั่งนี้ก็สวยนะ ตัวนี้นะครับ นี่มีกล้องเซ็นเซอร์ทั้งหมด อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ นี่มีกล้องนะครับ แล้วก็ไฟ Welcome อยู่ตรงนี้นะ ติดให้ครบหมดเลยนะครับ คันนี้มีซันรูฟนะ ถ้าเป็นตัว AMG จะมีซันรูฟนะครับ กระจกเป็นเบนซ์นะครับ keyless จะมีทั้ง 4 บานเลยนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็น keyless นะครับ สภาพโดยรวมสวยงามมาก คันนี้สวยจริงนะครับ ยางหลังเป็นยางหลังที่ใหญ่กว่านะครับ ยางหน้าอยู่แล้วนะ ยางปี 24 นะครับ ยางใหม่นะ คือขับดีมากเลยคันนี้ พร้อมใช้เลยนะครับ ไมล์แสนเดียวเข้าประวัติเข้า service ศูนย์ทุกระยะเลยนะ ไฟนะครับ จริงๆ สไตล์ S Class นะ แล้วคุณดูตรงนี้ มันเป็น LED ที่แบบมันมีรายละเอียด detail ของเขาอะคนสวยมากเลยนะ เป็น Full LED หมดเลยนะครับ ถ้าเป็น AMG นะ คุณดูกันชนหลังนะ ผมบอกเลยว่ากันชนหลังมันจะเป็นท่อคู่อย่างนี้จากโรงงานนะครับ พร้อม diffuser เลย หล่อ เนี่ยคุณใครบอกว่าเสียงดัง ไม่เห็นดังเลย เนี่ยเครื่องดีเซลสตาร์ทเรื่องอยู่นะครับ นิ่งมากๆ นี่คุณดูไฟนะ ไฟสวยมากนะครับ เปิดนะด้านหลังสภาพเดิมๆ สวยเลยนะครับ นะครับ คุณดู อีก option ที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ คือตัวนี้นะมันสามารถดึงนะครับ ฝั่งเนี้ยทั้งสองฝั่งนี้นะครับ เพื่อเบาะหลังนะ มันจะสามารถพับ 40 20 40 ได้นะครับ ซึ่งสามารถไว้ของได้นะ ไว้ถุงก๊อฟหรือขนของได้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลย อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับเนี่ยฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ มาดูข้างในกัน keyless นะ ตัวนี้เป็น keyless นะครับ นี่ล็อกทั้ง 4 บานนะนี่เป็น keyless นะครับ ตรงนี้สามารถเปิดได้เลยนะ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ถ้าเป็น AMG ตัวท็อปออปชันมีครบสุด มาดูเบาะนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะที่นั่งสบายมากนะ แล้วให้เป็น Nappa อย่างดีเลยนะครับ Nappa สุดดีสุด เนี่ยสรีระ AMG ทุกอย่างนะ โคตรดีเลยนะครับ สภาพโดยรวมคันนี้สวยงามมากนะ คือพรมทุกอย่างของเดิมยังอยู่อยู่เลยนะครับ นี่เป็น Burmester นะ ลายไม้นี่เป็นลายไม้สวยอย่างดีนะครับ สตาร์ทรถกันก่อนจะอยู่นี่นะครับ สตาร์ทรถนะโอเค สตาร์ทรถแล้วนะครับ คันนี้นะรถไมล์100,800นะครับเราเพิ่งเข้าสู่ล่าสุดเมื่อแสนเดียว140,000นะครับ ไมล์แท้100%มีประวัติซ่อมครบหมดทุกอย่าง มาเช็คที่ศูนย์ได้นะครับ ซ่อมครบมาหมดแล้วนะ อันนี้จะเป็น AMG นะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester ลายไม้จะเป็นลายไม้แบบนี้นะ คือโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นคิ้วนะครับ โครเมียมแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวไฟนะครับ ปรับได้ 60 กว่าสีนะ ปรับได้นะครับ จากตัวจอไฟนะครับ เป็นไฟออโต้นะครับ ตัวเปิดฝาท้ายอยู่ฝั่งนี้นะนี่ที่ปรับนะครับ ทุกอย่าง ตัวปรับเบาะจะอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวปรับเบาะไฟฟ้าสามารถปรับฝั่งนู้นได้ด้วยนะ นี่คือปรับฝั่งคนนั่งนะครับ เนี่ยผมสามารถกดจากฝั่งนี้ได้นะกดจากทุกอย่างตรงนี้ได้เลยนะครับนี่สามารถเมมได้ 3 ระดับนะครับ ดันหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ดันที่ระหว่างขานะครับ ดันขึ้นนะครับ แล้วก็เมมได้3ระดับล็อกปลดล็อกนะนะครับ เป็น AMG นะครับ ก้านตัด3ก้านนะ ตัวนี้มี Paddle Shift นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 9G นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่แล้ววิธีการเข้าเกียร์ก็เหมือนกับตัว 7G นะครับ เนี่ยดึงเข้ามานิดนึง ถอยหลังขึ้น R นะครับ กด P กด N นะ D ถอยกดลงนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันต่างๆเนาะนี้นะ เนี่ยสามารถใช้ map ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ บอกจากตรงกลางได้ นะครับ วิทยุ media ต่างๆนะ เนี่ย content สามารถปรับนะครับนี่โหมดได้ 3 แบบนะครับ Eco Consumption นะเราดูแบบนี้ ก็จะบอก Consumption นะครับ ปรับหน้าจอตรงกลางได้หลายแบบนะ ปรับอย่างนี้ได้นะครับ นี่สามารถดูอย่างนี้ได้เลยนะ ซึ่งอเนกประสงค์มากๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Home ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้ Paddle Shift นะครับ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ให้ปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงนะ ปรับตรงนี้ได้หมดนะครับ โอเค คอนโซลนะ เครื่องเสียงเป็น Burmester อย่างดีนะครับ นี่มาปรับเครื่องเสียงก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเครื่องเสียงเนาะ ปรับตัวจอกลางนะครับ เราเบาเสียงก่อน จอมีทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้ก็ map นะครับ จอทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอวิท ตัวนี้เป็นรถศูนย์อยู่แล้วนะครับ มี map ให้อยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วก็วิทยุ media ต่างๆนะครับ media เล่น USB นะครับ เล่นทุกอย่างได้หมด นี้เป็น USB นะ ผมลองใส่ให้ดูเนี่ย device นะครับ Bluetooth USB นะครับ นี่ผมใส่ USB นะ USB นี้มีไฟล์วิดีโอก็จะสามารถเล่นได้ นะครับ เล่นทุกอย่างได้ เครื่องเสียงโคตรดีนะ บอกเลยถือว่าดีมาก โทรศัพท์นะครับ Connect ของ Benz นะ มีเบราว์เซอร์นะครับ ในนี้ปรับตรงกรต่างๆของรถ อันนี้ปรับระบบการขับขี่นะครับเนี่ย Dynamic นะ Select นะครับ Individual Config นะ สามารถ config ได้หมดนะ ว่าเราจะ config แบบไหนนะครับ เนี่ยการขับขี่ มี Comfort นะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็น Comfort หรือ Sport นะ เนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ Eco Start Stop อันนี้ก็ Data ต่างๆของรถ นะครับ ปรับทุกอย่างได้เนาะ Assist ต่างๆนะครับ ESP นะ อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ช่วยจอดนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องเนาะ Set Warning ทุกอย่างนี้เดี๋ยวลองใช้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ออปชันครบมีหมดเลยนะ ตัวช่วยจอดอัตราสิ้นเปลืองนะครับ จริงๆ ตัวนี้สามารถเคลมได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปได้เลยนะ สบายๆ ตั้งค่าต่างๆ Ambient Light นะ เนี่ยคุณดู Ambient Light แม่งเยอะมาก ตั้งได้โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วแต่คุณจะชอบสีอะไรเลย อันนี้ตั้งความสว่างของทั้งตัวรถนะ จะเอาเท่าไหร่นะครับ Display Font นะ จะเอาเท่าไหร่ตั้งได้หมดนะครับ Intelligent Light System นะ นี่ สามารถตั้งได้ Dip Beam นะครับ Surrounding Light Intelligent Light Shutdown เนี่ย จริงตั้งได้หมดนะครับเนี่ย เซตต่างๆของรถนะครับ Wheel Adjustment Acoustic นะ Auto Fold Easy Entry มีหมด นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้ นะ คือจอจริงทำทุกงานได้หมดทุกอย่างเลยนะครับใน System ของตัวรถนะ ก็ปรับได้นะครับ Display Command โอเค แอร์นะครับ เย็นนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้นะ ปิดกับเปิดนะ ตัวแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Piano Black นะ เป็นเหมือน high gloss สวยงามมากนะครับ ก็เหมือนกับเบนซ์ทั่วไปเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแอร์นะครับ แล้วก็มี นาฬิกาคลาสสิกนะ พวกนี้ ตัวนี้มีที่ชาร์จแบตนะครับ จิ้มเข้าไปชาร์จได้เลยนะ มันขึ้นเตือนเลยนะครับ โอเค นี่จะเป็นตัวเมาส์นะครับ เนี่ยหมุนตรงนี้ได้จะกดลงก็กดลงนะครับ เพิ่มเสียง นะครับปิดนะครับ อันนี้ม่านหลังเนาะ ตัวนี้ Dynamic Select นะครับ สามารถกดตรงนี้นะ เนี่ยกดขึ้นนะครับ พอกดขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโหมดการขับขี่เนาะ นี้ Individual ที่สามารถปรับนะครับ Sport Plus Sport นะครับ Comfort นะ แล้วก็ Eco นะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศานะครับเนี่ยตัวนี้สามารถเลือกกล้องได้เนาะ นี่นะครับ ซ้ายขวา ด้านหลังนะครับ ชัดแจ๋ว โดยเลือกจากตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น Auto Start Stop นะครับ ออปชันโคตรเยอะเลยแหละ พูดไม่หมดนะ ตัวนี้ใส่ USB ต่างๆนะครับ เบาะนะครับ สบายสวยงามมากๆเลยนะครับ Book Service มีครบนะ สามารถเช็คได้ที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ประวัติ service มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะนะครับ เมมทั้ง 2 ระดับ ตัวนี้ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นซันรูฟด้วยเนาะ นี่ สามารถเปิดปิดนี้ได้นะครับ Soft Close ได้อย่างดี นะครับ ถ้าจะปิดคุณก็แค่กดปิดทีนึง สวยงามมากเลย นะครับ ออปชันมีครบสุดเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง มานั่งด้านในนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยผมปรับตามไซส์ผมนะ ค่อนข้างถอยมาเยอะ แต่ผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือตัวนี้นะครับ213 ใหญ่กว่า 212 เยอะเลย ด้วยตัวผมว่าตัวเบาะสรีระเนี่ยมันโค้งๆแบบนี้นะ ถ้าถามผมมาพื้นที่มันเหลือเยอะมันโค้งอย่างนี้ ผมว่าตรงขาผมเหลือเยอะนะครับ รถคันนี้ใหม่มากนะเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่าง โอเคเลยนะครับ มีแอร์ข้างหลังนะ มีเก๊ะนะครับ มีที่ชาร์จแบตอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมชอบเนาะ คือผมว่ามันช่วยได้นะครับ คือตัวซันรูฟเนี่ย มันเป็น panoramic หน้าหลังนะครับ ซึ่งมันช่วยทำให้มันรู้สึกว่าดูกว้างขึ้นขนาดหัวผม นี่คือผมมาสูง 185 นะครับ หัวมันก็จะชนแต่ก็กว้างนะ ไม่แคบเลยนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะ เบาะก็นั่งสบายนะครับขานะ ก็สามารถดึงลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ไว้ของนะอย่างนี้ เปิดขึ้นมานะครับ เป็นที่เก็บของเนาะ นะแล้วก็ นี่ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ สวยงามเลย ผมว่าโอเคนะครับ เบาะคือตัว AMG จะเป็นหนัง Nappa นะครับ หนังอย่างดี Nappa โคตรดีเลยนะ เนี่ย ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester นะครับ นี่เป็น tweeter ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วนี่คุณดูนี่จริง ๆ มี Ambient Light นะ กลางคืนสว่างมากนะครับ หลายสีเลย แล้วก็มีม่านนะ จริงๆดูฝั่งนี้ก็ได้ มีม่านนะครับ สามารถดึงขึ้นมาได้ ดึงลงได้นะครับ สวยงามมากนะ ผมบอกเลยว่ามันน่าใช้มากนะครับ เป็นรถดีเซลออปชั่นครบสุดๆครับ ได้เห็นรายละเอียดและสเปคของตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ E220D AMG Dynamic ปี 2016 เรียบร้อย เชื่อผมนะ ใครจะซื้อรถนะ แนะนำเล่นตัว AMG ไปเลยนะครับ ออปชั่นครบ ไมล์แสนเดียวนะครับ ราคา 1,450,000 บาทครับ ใครสนใจครับ 061-745-6222 นะครับ เอาจริงนะ ดีเซลซ่อมง่ายนะครับ ประหยัด โดยเฉพาะออปชั่นโคตรเยอะเลยนะครับ แต่งพร้อมแล้ว ใครสนใจโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย